มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ จะมาบอกวิธีการยกเลิก Primal Pass สำหรับเกม ARK Mobile นะครับ ก่อนอื่นให้เรากดเข้าไปใน Play Store นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงมุมนะครับ ก็จะมีรูปคนขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดมา อันที่2นะครับ คืออันนี้นะครับ การแจ้งเตือน ได้ข้อเสนอนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะ กดไปตรงที่ อันที่3นี่ก็ได้นะครับ แต่อันที่2นี่มันจะเข้าโดยตรงเลยนะครับ กดมาเราก็จะเจอบริการที่เราสมัครใช้งานอยู่ใน Google Play นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็สมัคร ARK Server Evo ตัวนี้อยู่นะครับ เราก็กด การจัดการสมัครตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ มันก็จะ แสดงระยะเวลาที่เราจะต้องโดนหักเขาเรียกว่าหักเงินอัตโนมัติใน บัญชีที่เราผูกไว้นะครับ อันนี้ผมก็ผูกใน True Wallet ไว้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกเราให้กดข้างล่างเลยนะครับ ยกเลิกสมัครรับข้อมูลเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราหยุดสมัครใช้บริการชั่วคราวไหม มันถามงี้เรา ไม่นะไม่เป็นไรนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะถาม เหตุผลที่เราจะยกเลิกนะครับ เราก็กด ไม่ตอบก็ได้นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อเลยนะครับ ก็ ให้เรากดยกเลิกไปเลยนะครับ นี่เราเมื่อเรากดยกเลิกเสร็จนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ จะมีข้อความทางอีเมลของเรามานะครับ แค่นี้เราก็ยกเลิกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดซิงค์ นี่นะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับก็ เป็นข้อความที่เรายกเลิกไปนะครับ ก็เป็นการยกเลิก Primal Pass เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ Primal Pass นี้ก็จะสมัครเป็นรายเดือนนะครับ มันก็จะหักเงินใน <coughs> บัญชีเราอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปก็ มันก็จะไม่หักเงินเราแล้วนะครับ จากบัญชีที่เราผูกไว้นะครับพวก True Wallet หรือว่า แอปต่างๆที่เราได้ผูกบัญชีกับ Primal Pass ของเขาเรียกว่าเกม ARK Mobile ไว้นะครับ มันก็จะไม่สามารถหักเงินจากบัญชีได้แล้วนะครับ เอาละครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกวิธีการยกเลิก Primal Pass สำหรับเกม ARK Mobile แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็มาบอกวิธีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ